แล้วสามชั้น อะไรนะที่เขาบอกว่าสามชั้นน่ะ เอากินหมดแล้วเหรอ เอ้า หมดแล้ว <laughs> ไม่ให้เขาเหรอ ไม่เอา รู้สึกผิด กินเลย เอ้า เมื่อกี้เขาก็เขาเขาจำได้ว่าเขากินไปแค่ครึ่งชิ้นเองนะ อีกครึ่งชิ้นหายไปนะ <laughs>
ผมผมรุ่น
น้องนี่รุ่นน้อง
รุ่นหลานแล้วครับ
น้องชื่ออะไรนะคะ
ชื่อตีครับ
น้องตีเนาะ สวัสดีจ้า วันนี้มาบ้านคุณแม่อีกแล้ว เมืองทองธานี
มีแต่ของอร่อย
ถิ่นที่ ใช่ถิ่นที่มีแต่ของแต่มีแต่ของอร่อยเนาะวันนี้เราพามาร้านเก่าแก่มากๆ ชื่อร้านกอเต็กเชียง สามสาขาสามโอเค ก็เขาก็ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไรเงี้ยเนาะอันนี้
ที่นี่
ทานนี่จ้ะ
แล้วขอลูกชิ้นเหนียวเนาะ
นี่ใหญ่
เส้นเล็กเส้น
ธรรมดา
ธรรมดาพิเศษน่ากินจริงเลยที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วอะจ๊ะพี่
พิเศษ
เขาเปิดนานแล้วนะสามสิบกว่าปีแล้วมั้งคะ
อ๋อโอ้โหควันโคตรเลย
น้ำมันจะหมดแล้วไง
อ่า
เพราะอะไรไม่ไม่ค่อยนะ
พี่เกาเหลาขอผักอีกหน่อยได้ไหมอะจ๊ะ
ได้ค่ะเพราะว่ามันจะปิดแล้วไงก็เลยเหลือไม่ค่อยเยอะ
อ๋อจ้ะเปิดกี่โมงปิดกี่โมงอะจ๊ะ
เปิดเจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นค่ะ
เปิดเจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
ค่ะ
ที่นี่กอเต็กเชียงสามแล้วหนึ่งกับสองอยู่ที่ไหนอะครับพี่
ไอ้หนึ่งอยู่ต้องต้องทานน้ำค่ะหนูไม่ค่อย
อ๋อ
ปิดไปแล้วแล้วสองอะจ๊ะ
ประชาชื่นครับ
ปีนี้พี่เขาบอกว่าเปิดมากี่ปีแล้วนะจ๊ะตรงนี้
ที่นี่ครับเกือบสามสิบแล้วครับ
เกือบสามสิบปีแล้วแล้วของน้องตีนี่คือเป็นรุ่น
ผมเป็นผมเป็นลูกของที่นี่ครับ
อ๋อเป็นรุ่นลูก
อ่า
คือของป้าป้าเป็นอากงเขาเปิดอยู่ที่เตาปูน
อ่า
อ๋อ
แล้วป้าเขามาเลยมาเปิดที่นี่
อ๋อ
ประชาชื่นเขาก็เป็นน้องชายของป้าเหมือนกัน
อันนี้คือเป็นสูตรของอากง
ใช่ครับอากงเขามาจากจีนนะ
อากงมาจากเมืองจีน
แต่ว่าทำไม่เหมือนของของคนไทยนะ
อ๋อต่างกันยังไงจ๊ะ
มันจะจัดกว่าของคนจีน
จะจะอะไรนะ
มันจะจัด
รสจัดกว่า
คือเมื่อก่อนเนี่ยเห็นที่เนี่ยคนแน่นทุกวันเลย
อ๋อใช่ครับ
ก่อนก่อนโควิดเนี่ยคือคือแน่นทุกวันแล้วก็ถ้าเป็นวันธรรมดามื้อกลางวันเนี่ยคนแน่นมาก
ครับผม
อ่าอันนี้มีเด่นอะไรบ้างเอ่ยถ้าถามว่าในชามก็จะมีเครื่องใน
เครื่องในนะลูกค้าบอกอร่อย
จ้ะ
อ่า
อันนี้คือปอด
อ่าม้ามพี่
ม้าม โอเค มีม้ามนี่เนื้อตุ๋น
อันอัน อันนั้นไส้
อันเนี้ย
สามชั้นพี่
อ่า
สามชั้นอ๋อ เนื้อก็มีสามชั้นด้วยเหรอ
มันมันมันเป็นมันมันอะเหนียวเหนียว
อ๋อ
อืม
อ่า
อันนั้นเอ็นครับ
อันนี้มีเอ็น อันนี้ผ้าคีริ้วป่ะโอ้ยคือแบบว่า
ขอบ ขอบกระด้งพี่อันนี้ริ้วริ้วสีขาวๆพี่
ขอบกระด้ง คือแบบว่า คือเครื่องในอ่ะ ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มากขอบอก อันนี้คือผ้าคีริ้วละ
ผ้าคีริ้ว
อันนี้ก็คือเนื้อสด
ตับพี่
ตับ เนื้อสดคือนี้
เนื้อสดเป็นอันนี้
อ่า แล้วเนื้อสดนี่คือเราใช้ส่วนไหนของเนื้อจ๊ะ
เนื้อสดเป็นสะโพกมั้งครับพี่แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่งวดพี่
อ๋อ อ๋อ แต่ละวันแล้วแต่วัตถุดิบที่มาอย่างเงี้ยเหรอ
บางทีบางที บางทีใช้ไม่ได้ก็คืนเข้าไป
อ๋อหนึ่งชามมีประมาณนี้ อันนี้คือเล็กแห้งพิเศษ ชามนี้เท่าไหร่นะจ๊ะ
ร้อยห้าสิบครับ
ชามนี้เราให้คือถ้าถ้าพิเศษร้อยห้าสิบ
ธรรมดาแปดสิบพี่
ธรรมดาแปดสิบ โอเค ประมาณนี้
แล้วปกติเปิดวันไหนบ้างครับผม
เปิดเปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุด
อืม
จะส่วนใหญ่จะหยุดวันวันหยุดของพวก
ตรุษจีนศาสตร์จีน
ไหว้ใช่ใช่
อ่า
วันสำคัญทางศาสนาของจีนนี้อ่า
ครับ เปิดตั้งแต่ตอนกี่โมงครับผม
ขายได้เจ็ดโมงครับถึงสี่โมงเย็น
สี่โมงขาย
ขายว่าเจ็ดโมงสิบโมง
ทุกวัน
ได้
เย็นถ้าวันธรรมดาหมดก่อนไหม
ไม่มีนะพี่ผมผมสต็อกไว้เยอะ
อ่าอ่า อ่าฮะ
อ๋อ
ไม่มีหมด
อ๋ออ๋ออ๋อดีดีดี
โอเค ได้ครับผม
เว้นแต่ว่าเนื้อมันจะหาไม่ได้พี่ช่วงโควิดมีมีเป็นบางช่วง
อ๋อ
อืมคือเนื้อเราต้องเลือกพิเศษเพราะฉะนั้นมันก็คือจะหา
ของขาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ของมันขาด
เนื้อที่ที่มัน
ลงเชื่อเขาไม่เชื่อพี่
อ่า
อ๋อ
แล้วราคาเนื้อมันก็เลยสูง
อ๋อ
ครับ ได้ครับผมยังไงขอบคุณมากครับ
โอเคได้ขอบคุณมากเลยจ้า
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
จ้า โอเค เส้นเล็กแห้ง อืม อันนี้เหมือนกระเพาะเลย อืม ชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำมาก เครื่องใน ดี นุ่มหนึบ น้ำซุป นัว มีความเผ็ดพริกไทย อร่อย เนื้อ สด อืม อืม เนื้อเขาแบบมันกรอบอะ อร่อยอะ สายเนื้อห้ามพลาด ถ้าพลาดนี่คือคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่อง อืม ถ้าพลาดแปลว่าไม่ใช่สายเนื้อของจริง อืม ต้องมาลองนะต้องมาลอง
ก็วันนี้มาอิ่มอร่อยที่กอเต็กเชียงสามนะครับ สาขานี้อยู่ในเมืองทองธานีนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนกันนะฮะ ร้านนี้อร่อยนะฮะ เนื้ออร่อย ก็ ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากติดตามกันเอาไว้ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะติดตามกันต่อไปว่าเราจะพาไปทานอะไรที่ไหนกันอีก หรือจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ไงก็ขอบคุณมากครับผม